สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้ ของชาวราศีมังกรนะคะ หรือว่าชาวลัคนามังกรก็สามารถมาฟังได้เช่นกัน เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ ชาวราศีมังกร คุณได้ไพ่2ไม้นะคะ2ไม้เท้าแบบนี้นะคะ ชาวราศีมังกร ช่วงเดือนกุมภาพันธ์คุณอาจจะมีอะไรให้ทำมีกิจวัตร มี activity นะคะ มีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ บางคนก็จะเข้าไปในลักษณะของการเป็นผู้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ หรือว่างานได้มาเป็นลักษณะของงานตำแหน่งแบบผู้ช่วยอะไรแบบนี้นะคะนะบางคนก็จะมีเรื่องของการเริ่มต้นนะกิจกรรมใหม่นะคะ หรือว่างานใหม่ๆ งานจ็อบที่2รายได้อื่นๆเพิ่มขึ้นมานะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณได้ไพ่ The Magician นะคะ เรื่องของการเงินนะ คุณจะได้เปิดโอกาสช่องทางการเงินใหม่ๆเนี่ยเข้ามาแน่นอนนะมีผลประโยชน์นะคะ มีโอกาสด้านการเงินใหม่ๆเข้ามานะคะ สอดคล้องกับไพ่ประจำตัวของคุณเลยทีเดียวนะคะนะแล้วคุณช่วงนี้ก็จะค่อนข้างกระตือรือร้น หรือว่ามีความรู้สึกแบบนะอยากจะหาเงินนะคะ บ้าคลั่งในการหาเงินเนี่ยค่อนข้างมากด้วย ซึ่งถามว่ามันดีหรือเปล่าอาจารย์มองว่าก็โอเคนะ มันก็ดีนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสหัชชะนะคะ เพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างนะคะไพ่สามเหรียญเพื่อนฝูงหรือว่าคนรอบข้างสังคมของคุณเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยชักนำนำพาในเรื่องของ รายได้พิเศษ งานนอกจ็อบนอกเข้ามาด้วยนะคะนะก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายนะแต่มองว่ายังไงคุณช่วงนี้เนี่ยพยายามเข้าสังคมให้บ่อยหน่อยนะคะอย่าเก็บตัวอยู่คนเดียว คุณก็น่าจะได้ผลพลอยได้มาในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานะคะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ The High Priestess นะคะ อาจารย์มองว่าภายในบ้านนะคะ หรือว่าภายในครอบครัวของเราเนี่ยอาจจะมีใครบางคนเนาะทำตัวเหมือนลับๆล่อๆทำตัวแบบเหมือนมีความลับอะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะ บรรยากาศภายในบ้านก็ดีวันบางวันก็ดีบางวันก็ไม่โอเคนะคะ บางวันจะมีบรรยากาศแบบอึมครึมอึมครึมอย่างเงี้ยขึ้นมาบ้าง คนในบ้านอารมณ์ไม่ค่อยอยู่กับร่องกระรอยนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยนะคะ บรรยากาศภายในบ้านอาจจะไม่ค่อยน่าอยู่นัก บางจุดที่มันควรจะสว่างก็มืดไปนะคะ ก็เปลี่ยนหลอดไฟซะหรือว่าพยายามเปิดหน้าต่างเปิดให้แบบลมมันพัดมันโฟลว์ขึ้นมาบ้างนะคะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ Temperance นะคะ อันนี้เนี่ย ถ้าใครมีลูกมีหลานมีบริวารช่วงนี้เขาจะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่นะ มีเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือว่าอาจจะอยู่ไม่ค่อยติดโต๊ะสักเท่าไหร่นัก ลูกๆคุณหลานๆคุณนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของที่เรียนหรือว่าหอพักนะคะ หรือมีเรื่องของการเดินทางนะ อาจจะไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะ คุณอยากจะเห็นหน้าเขาก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่2ถ้วยนะคะชาวราศีมังกรดูเหมือนว่าเรื่องความรักและรักใคร่ๆเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ไม่ค่อยสมหวังไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่นักนะคะนะเดี๋ยวจะมาว่ากันต่อที่ไพ่เรื่องของความรักด้วยซึ่งมันก็ผลของมันเนี่ยไพ่ออกมาแล้วค่อนข้างสอดคล้องกันนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะการสื่อสารการเจรจากับคนอื่นกับหุ้นส่วนหรือว่ากับคนที่เราอยากจะไปขายของด้วยไปดิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้อาจจะการสื่อสารจะมีปัญหานะคะพูดคุยกันผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นักนะคะถ้าคุณจะมีศัตรูนะคะหรือว่าคุณจะมีแบบเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาขัดแข้งขัดขาเนี่ยเวลามามันจะมาเป็นคู่นะเหมือนเป็นคู่แฟนคู่เพื่อนมาเป็นคู่แพ็คคู่กันมาเลยนะ ต่อมาไพ่เรื่องของความรักโดยตรงนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อครู่นี้แล้วความรักเดือนนี้ไม่ค่อยดีนักนะคะคนโสดนะคะคุณอาจจะไปรักไปชอบนะคะไปแอบชอบคนที่เขามีแฟนอยู่แล้วนะหรือว่าอาจจะ อยู่ๆเดือนนี้เขาก็ grand opening นะมีแฟนเฉยเลยมี status เฉยเลยนะก็อกหักกันไปนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะหรือว่าคนที่อาจแต่งงานแล้วนะคะเดือนนี้ให้ระวังในเรื่องของการสื่อสารนะคะการเจรจาการพูดอะไรกันนะคะไม่ค่อยลงตัวนักนะคะพูดไปบางทีพูดไม่กี่คำเนี่ยนะคะก็อาจจะจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะเพราะว่าคำพูดเราเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันไพ่สามดาบแบบนี้มันหมายถึงคนปากจัดนะคะปากแจ๋วอ่ะ บางทีพูดอะไรไปก็ไม่ค่อยจะใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นสักเท่าไหร่หรืออีกทีในทางกลับกันนะคะดูเหมือนว่าแฟนคุณช่วงนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยจะให้ความสนใจคุณมากเท่าที่ควรนะคะหรือบางทีทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะไม่ค่อยรักษาน้ำใจคุณนะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะบรรยากาศก็คล้ายๆกันนะคะคุณกับคนคุยอาจจะตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อนะคะในเดือนนี้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะนะหรือว่าอาจจะเงียบๆหายๆแยกย้ายกันไปเลยก็ได้นะคะเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังนะหรืออยู่ๆเนี่ยคุยกับคุณอยู่อยู่ๆไปมี status กับคนอื่นซะอย่างนั้นน่ะนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพมรณะนะคะเรื่องของสุขภาพร่างกายชาวราศีมังกรระวังอ้วนง่ายอะช่วงนี้นะคะน้ำหนักเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะแล้วก็จะชอบกินของหวานของมันนะคะจะอ้วนขึ้นก็ช่วงนี้แหละนะคะดังนั้นก็ใครที่เริ่มสูงอายุแล้วอะไรแล้วหรือว่าสุขภาพมีปัญหาก็ระวังในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดนะคะหรือว่าระดับความดันโลหิตคอเลสเตอรอลอะไรต่างๆเอาไว้หน่อยนะคะ ใครที่ท้องอยู่นะคะช่วงนี้ชาวราศีมังกรนะต้องระมัดระวังสุขภาพตัวเองให้ดีนะอย่าไปอารมณ์เหวี่ยงวีนบ่อยนักนะคะเพราะว่าถ้าหากว่ายังท้องสาวหรือท้องอ่อนๆอยู่เนี่ยระวังจะมีอันตรายกับน้องได้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ความก้าวหน้าใดๆนะคะหรือเรื่องของการเดินทางไกลคุณได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีกำแพงต่อกันนะหรือคุณจะรู้สึกได้ว่าคุณจะเข้าหน้าผู้ใหญ่เจ้านายของเราอ่ะไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่เหมือนเขามีอะไรเขาก็ไม่ยอมบอกคุณตรงๆนะคะไปถามไปอะไรแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนกับค่อนข้างกีดกันไม่ค่อยอยากให้คุณเข้าไปยุ่งกับเขามากนักนะคะแล้วก็บางทีอาจจะมีเรื่องปรึกษาก็จะดูเหมือนว่าคุณจะเข้าไม่ค่อยถึงเขาสักเท่าไหร่นะคะใครจะวางแผนไปต่างจังหวัดขออภัยค่ะไปต่างประเทศหรือว่าเดินทางไกลอะไรพวกนี้อาจารย์มองว่าคุณอาจจะต้องมีปัญหาต้องแก้ไขอีกหลายส่วนเลยทีเดียวนะแต่ว่าอีกนิดนึงอ่ะก็จะประสบความสำเร็จแล้วล่ะดังนั้นเดือนนี้นะให้อดทนกับการแก้ไขเรื่องเหล่านี้ไปก่อนนะคะ ใครกำลังรอคำสั่งในเรื่องของการบรรจุหรือการโยกย้ายอาจารย์มองว่า มันยังมาไม่ถึงนะคะมันยังไม่ถึงคิวของเราจริงๆอ่ะอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะทางนู้นเขาก็ยังไม่ตอบรับเรามาดีด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการงานนะคะคุณได้ไพ่ The Fool นะคะการงานชาวราศีมังกรคุณอาจจะรับเด็กใหม่นะคะเข้ามาทำงานเพิ่มนะมีลูกน้องเพิ่มอะไรเพิ่มแต่ดูเหมือนว่าอาจจะขาดประสบการณ์จริงๆหรือบางทีติดเล่นติดเที่ยวมากไปนิดนึงนะคะก็ต้องตามดูกันหน่อยนะคะจะมีโอกาสเรื่องของโปรเจกต์สั้นๆจ็อบสั้นๆนะคะหรือว่างานชั่วคราวนะคะงานระยะสั้นๆเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะชาวมังกร ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะคุณได้ไพ่2ดาบนะคะชาวราศีมังกรช่วงนี้เหรอช่วงนี้ถ้าถามว่าจะมีโชคไหมก็พอจะมีด้วยเหมือนกันนะแต่ว่ามองว่าเป็นโชคชนิดที่คุณบอกใครไม่ได้นะคะถ้าได้เลขมาหรือได้อะไรเด็ดๆมาเงี้ยซื้อไว้คนเดียวเงียบๆคนเดียวเลยอย่าไปบอกใครนะคะนะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะได้มาแล้วก็เสียไปทีหลังเป็นทุกขลาภได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศนะคะไพ่1เหรียญอย่างที่บอกไปนะคะต่อเนื่องกับภพโชคลาภเนี่ยนะคะ ได้เงินได้ทองมาช่วงนี้เงียบๆนิดนึงอย่าเพิ่งอวดรวยนะคะอย่าเพิ่งอวดอะไรก็ตามในโซเชียลมีเดียนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยจากได้จะกลายเป็นเสียนะคะนะหรือว่าบางทีเนี่ยเหมือนกับว่าพอถ้าคนอื่นรู้ว่าเรามีอ่ะเขาก็จะพยายามมาเอาของเรามายืมมาหรือว่ามาทำอะไรบางอย่างให้เราต้องเสียเงินนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับดวงของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel อาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะว่าแม่นไม่แม่นอะไรยังไงนะคะจะได้มาปรับปรุงเรื่องของการพยากรณ์ต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย